สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับผมก็มาเจอกับผมนะครับ วันนี้ครับผมก็ คลิปนี้จะเป็นคลิปเพียงสั้นๆนะครับ เพราะผมมาคลิปนี้ก็ไม่มีสาระอะไรนะครับ ผมจะให้เพื่อนๆนะครับ มารับชมปีศาจปูนะครับ ซึ่งมาพร้อมกับดาบไฟนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้เข้า เป็นแบบเพจโลมอสไมครับ PE นะครับ เพื่อนๆก็อาจจะเห็น ตัวนี้นะครับเพราะตัวนี้ผมเคยโพสต์ไปใน เพจนะครับ ก็ได้กระแสตอบรับที่ดีอยู่นะครับ ก็เป็นที่พึงพอใจของผม ผมก็จะพามาชมดูนะครับ ว่าเป็นยังไง เพราะที่ผมโพสต์ลงไปเป็นแค่ภาพนะครับ ก็จะไม่มีอะไรมากมาย แต่ว่าอันเนี้ยก็จะเป็นแบบเนี้ย นี่นะครับ เห็นข้างหลังผมไหมครับ โอเค ผมจะเซลฟี่สักหน่อย <laughs> ข้างหลังผมนี่คือปีศาจปูที่ผมเคยอัพลงไปนะครับ ซึ่งก็ได้กระแสตอบรับดีมาก วันนี้ผมจะพามาชมนะครับ ทุกส่วนเลยนะครับแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับ มาแล้วนะครับ ก็คือ อันเนี้ย ปีศาจปูนะ ถ้าเพื่อนๆอ่านนะ ตอนที่ว่าผมโพสนะ ผมจะเขียนกำกับไว้เลยว่ามันบังคับไม่ได้นะครับ ผมสร้างเหมือนหุ่นยนต์แต่มันบังคับไม่ได้นะครับ ข้างๆนี่คือหมู่บ้าน NPC นะครับ ผมก็จะสร้างให้ดู อุ้ยลาวานะครับ มองไม่เห็น เฮ้ยแป๊บนึงนะครับ ตกลาวา ตรงเนี้ย คือขานะครับ เพื่อนๆ ตรงเนี้ยคือกล้ามนะครับ สองข้างตรงนี้ นี่ แล้วก็นี่ คือกล้ามนะครับ ส่วนอันนี้นะครับคือ ดาบนะครับ ดาบทั้งสองข้าง อันนี้ก็คือเป็นแบบว่าลำแสงพิฆาตนะครับ ก็ต้องใช้มือกด ข้างในนั้นคือห้องควบคุมนะครับ อันนี้คือตาของมันนะครับ โอเค ผมจะพามาดูห้องควบคุม นี่นะครับ เดินหน้าถอยหลัง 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 ไร้สาระว่ะ โอเค คลิปนี้ผมก็จะมา แค่นี้นะครับ อาจจะไม่มี สาระอะไรมากมายนะครับ แต่ว่า ถ้าเพื่อนๆชอบตัวนี้นะครับ ก็กดไลค์นะครับ หรือไม่ก็ Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ทำคลิปต่อไป นะครับ โอเค วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพื่อนๆครับ อยากให้เพื่อนๆนะครับ กดไลค์แล้วก็ Subscribe นะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรโปรดติดตามให้ด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปต่อไปนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ ผมจะสอนสร้างอะไรนะครับ ก็ติดตามผมให้ดีนะครับ โอเค วันนี้ผมลาแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ